ตอนมีเหตุด่วนเหตุร้ายพี่น้องนี่ เยาวราชกำลัง มีไฟไหม้อยู่พี่น้องนี่ท่านผู้ชมนี่ อ๋อต้อง อยู่เยาวราชเยาวราช เพื่อผู้ไทยกำลังมาทำคอนเทนต์อยู่นี่ รถดับเพลิงมาเต็มเลย ตอนนี้กำลังยุ่งอยู่วุ่นอยู่เนาะ เพื่อไทยบกล้าเข้าไปใกล้เนาะป๊อด เปลวเพลิง ด่วนเลยท่านผู้ชมด่วนเลยมาดูหน่อยมาดูหน่อย นี่ ตอนนี้เยาวราชมี เปลวเพลิงขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมนี่ อ๋อ อ๋อ ขอแสดงความเสียใจนำเด้อท่านผู้ชม เยาวราชเยาวราช เคยผู้ไทยมาทำคอนเทนต์เยาวราชกำลังสิกลับพอดีแหละไปเข้าห้องน้ำเคลื่อนที่เขาบอกว่ามีเปลวเพลิงใหม่เขาว่าเคยผู้ไทยก็เลยมาเบิ่งโอ้ อยู่เยาวราชเนี่ยเด้อท่านผู้ชมเอ้ย
มันแรงขึ้นมากเลยอ่ะควันไม่หยุดเลยอ่ะ
น่ากลัวมากเลย ลมแรงมากเลย สะเก็ดไฟก็แห้งเลย ฝนก็สิตกท่านผู้ชม อยู่เยาวราช อยู่เยาวราชเยาวราชอ๋อตัว โอ้โห